ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนเฮจ้าโทนป้าโทนโทน
โอ้โหเอากันแล้วฉีดกันแล้วฉีดกันแล้วโอ้
FC สู้เขา
FC สู้ FC สู้ FC สู้สู้เร็วสู้น้องไบร์ทเร็ว ของน้องไบร์ทอ่ะของน้องไบร์ทได้เปรียบมากๆอ่ะเพราะของน้องไบร์ทเป็นสายยาง
อาแบงค์ผมรู้วิธี ที่จะขโมยสายยางลงไป
ไหนทำยังไง ไปดูที่ไป
ก็ค่อยๆย่อง
เครื่องบินมาอีกแล้ว
พี่เบสจะไปขโมยสายยางน้องไบร์ท
โดนแน่ทั้งคู่
อุ้ยพี่เบสได้สายยางมาแล้วเหรอ
ครอบครองสายยาง
อุ้ยผู้ครอบครองสายยางเป็นผู้ชนะ
มาดิปกครองไงก็ไม่โดนหรอก ใส่ยาเก่งใช่เหรอ วับวับวับ วับ วับวับ เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยคนนั้นเป็นอะไรอ่ะเฮ้ย
โดน
ใครแกล้งหนูลูกใครแกล้งหนูไหนบอกสิใครแกล้งหนู คนไหนแกล้งลูก โอ้โหตอนนี้กำลังเกิดเหตุเกิดเรื่องแล้วนะครับตอนนี้ FC
ไอ้ฟ้องทำไมอ่ะ
เริ่มโกรธแล้วนะครับเริ่มโกรธเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่า FC โกรธเรื่องอะไรเดี๋ยวขอถามก่อน FC ครับโกรธใครครับ โกรธใครครับไหนชี้สิโกรธคนไหน
ก็คนอื่นกี่โกง
คนไหนลูกคนไหนชี้เลย
สามคน
สามคนเลยเหรอโอ้โห สามคนเลยพี่เบสพี่กิฟต์ แล้วก็น้องไบร์ทน้องไบร์ทด้วยเหรอ ไม่ใช่น้องไบร์ทไม่ใช่พี่เบสเหรอ
หนูแค่ยิงปกติครับ
หนูก็ยิงปกติหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
หนูยิงปกติหรือเปล่าโอ้
หนูยิงปกติหนูก็ยิงทุกคน
เหรอหรือว่าไหน FC มานี่สิ
เข้าตาแล้วหนูก็
FC มานี่สิไหนคนไหนคนไหนลูกคนไหน อ๋อยิงเข้าหน้าหนูคนไหนลูกคนไหนนี่นะเดี๋ยวเราจะสอนนะครับเพื่อนๆน้องๆเวลาเล่นสงกรานต์อ่ะเราอย่ายิงเข้าหน้าเข้าตานะเพราะว่าถึงจะเป็นน้ำยิงเบาๆอ่ะแต่ถ้าเข้าตาก็อาจจะเจ็บได้โอเคไหมไหนเราจะเล่นกันเบาๆนะ FC ไปเล่นกันใหม่นะวันนี้พี่นายชอบฉีดน้ำแกล้งเราเราไปลุมฉีดน้ำพี่นายกันไหมพร้อมไหมพร้อมไหม1 2 3ไปเร็ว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 เร็วเร็วฉีดฉีดสู้สู้สู้กันเร็วสู้สู้ เร็วเร็วพี่นายโดนแล้ว เฮ้ย ไง เป็นยังไงครับสู้ไหวไหม
สู้ไหวครับ
สู้ไหวเรามีปืนสองกระบอกใช่ไหมไหนขอดูปืนหน่อย โอ้เฮ้ยพี่นายปืนเราน้ำจะหมดอะ ไปเติมน้ำมันก่อนไหม
เฮ้ยแต่
ฮะเด็กพวกนั้นมาแล้วเหรอเร็วเด็กพวกนั้นมาแล้ว อุ้ยอุ้ยพี่นายอุ้ยเป็นไงหกล้มโอ้โหพี่นายล้มเร็วเร็วยิงยิงเร็วพี่นายเสียท่าแล้ว ปืนพังปืนแตก
พี่เอาแพ้แล้ว พี่ขอยอมแพ้
พี่นายครับ ยอมแพ้ยังครับ
แล้วครับ
พี่นายครับต่อไปจะมาแกล้งน้องบิงน้องไบร์ทอีกไหม
เข็ดแล้ว
โอ้ ยอมแพ้แล้วใช่ไหมไปกลับบ้านได้
ใช่ครับ ชนะเอ้ยเดี๋ยวนะเรามีหนทางชนะแล้ว
ฮะ เฮ้ยมีวิธีพิเศษเหรอเฮ้ยใช้อะไรอะ
นี่คือที่ฉีดน้ำครับ
โอ้ ไหนลองฉีดสิ โอ้
แรงกว่าปืนฉีดน้ำอีก
อย่างนี้บิงไบร์ทต้องเปียกแน่ๆ
ใช่ครับ
ไปไหมไปเลยไหมไปเลย
ไป
ไปแล้ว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 โดนแน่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 
ไม่มีสัจจะในหมู่โจร ไม่มีคำที่ยอมแพ้อะไม่มีสัจจะในหมู่โจรอะรู้จักไหม
เอาไงดีไปจักรจีพี่นากันไหม
ฮะ ไปเร็วไป
เฮ้ยหยุดนะหยุด หยุด อย่า
โอ้ โดนโดนโดนวิ่งชีเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่ง วิ่งพ่อแบงค์รู้แล้ววิ่งมานี่ปล่อยก่อนพ่อแบงค์เปลี่ยนหัวให้ เอาหัวแรงเลยอ่ะฉีดสิโอ้ ยพอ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  สนุกไหมเด็กๆพี่นายพี่นายโอ้เปียกทั้งตัวเลย เปียกไหม นี่มันลูกอมหรือเปล่า หรือว่ามันคือแป้ง ไหนลองเปิดฝาสิมันคืออะไร เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ หยิบไปหนึ่งเม็ดคนละเม็ด ไหนทีละคนลูกทีละคนไหนลองจุ่มน้ำซิเป็นยังไง
แป้งเก๋
หุยบี้สิบี้
นี่ได
บี้ใส่มือแล้วก็ไปฟาด
้
อ่ะพี่นายลองสิ
พี่ใส่มือแล้วก็พี่ใส่มือแล้วก็ไปปัด
เนี่ยบี้ใส่มือ
ไหนมือแบบบี้แบบไหน
บี้อย่างนี้ครับ
โอ้เอาเยอะๆเลยอีกอันหนึ่ง
ขอหน่อย
บี้ใส่มือตัวเอง
ขอหน่อย
อย่าใส่น้ำเยอะอย่าใส่น้ำเยอะพี่นาย
ไปใส่น้ำใส่นี้
นี่มันก็จะติดมืออย่างนี้ครับ แล้วเราก็จะสามารถทำอย่างนี้ได้
<laughs> แล้วเราก็จะสามารถทำอย่างนี้ได้ ไปเอามั่งไปเร็ว ไปเอามั่ง ไปพี่นายมั่งเร็ว เร็วเร็ว เร็ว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 ไม่นะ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  ใครอยากได้อีกบิงเหรอ
ใช่ไหม
ครับอย่าใส่น้ำเยอะนะครับอย่าใส่น้ำเยอะ บีบีเลยบิง
ดีอย่างนี้ครับ
นั่นแหละอย่าใส่น้ำเยอะ
ไปได้แค่นี้ ไปได้
มา บิงป้ายใคร อุ้ยโดนแล้วอุ้ยโดนแล้วโดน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  โดน โดนแล้วพี่นายหนี โอ้ยโดนปะโดนโดน
ทุ่มเทด้วยแป้งทั้งหมดที่มี
โดนแล้วบิงโดนนะบิงโดนนะบิงโดนนะ
A few moments later.
เนี่ยเย็นๆสบาย
เฮ้ยทุกคน พี่นายหลับแล้วอะเรามาเล่นแป้งกันไหมเอาแป้งแกล้งพี่นายกันไหมอ่ะ แบ่งพี่ไบร์ทมั่ง อย่าใส่น้ำเยอะเร็วพี่นายกำลังหลับอยู่
เดี๋ยวพี่ไม้ตื่น
เร็วอย่าใส่น้ำเยอะ โอ้พี่นายหลับอยู่นี่ อ้าวพี่นายหลับไปแล้วไบร์ทเร็วเร็วรีบบี้เร็วรีบบี้แป้ง เร็วปาเบาๆปาเบาๆเดี๋ยวพี่นายตื่น
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่นายละเมอ เฮ้ยเร็ว
เฮ้ยแป้ง
เฮ้ยโอ้ เร็ว เฮ้ยพี่นายจะตื่นแล้วเร็ว บอยเร็วพี่นายตื่นพี่นายตื่น
No.
เฮ้ยไม่ตื่นครับพี่นายไม่ตื่นเราจะได้ปะได้เต็มที่เลย
ไม่โกรธไม่โกรธเหมือนกันไม่โกรธ
เฮ้ยพี่นายละเมอ พี่นายละเมอพี่นายพูดว่าไม่โกรธวันสงกรานต์ ไบร์ทถ้าพี่นายหลับแบบนี้เราลองเอาน้ำมาฉีดหน้าพี่นายกันไหมมา เดี๋ยวซิพี่นายจะตื่นไหม โอ้ยพี่นายทำไมโดนน้ำเฮ้ยตื่นแล้ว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 ตื่นเฮ้ย เฮ้ย พี่นายครับเกิดอะไรขึ้น โอ้ยพี่นายไม่ตื่นอ่ะ นี่ไง อ้าวไม่มีอะไร อ๋อมันอยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่
เฮ้ยปืนฉีดน้ำหรือเปล่าเปิดดูสิ หาปืนฉีดน้ำ
ไม่
อ้าวถ้ามันฉีดน้ำไม่ได้อ่ะไหนขอดูหน่อย
นี่ลอง
เอ้านี่มันเป็นปืนปลอมพี่แตมฉีดน้ำได้ป่ะเนี้ย
ไม่ได้
เราไม่มีปืนฉีดน้ำอ่ะทำไงดีอ่ะ
ลองดูข้างล่างสิ
ดูที่ไหน
ข้างหน้า
ไหน อ้าวขวดน้ำหรอไหนหยิบขึ้นมาสิอ้าวเรามีขวดน้ำ เอ๊ะแล้วขวดน้ำมันจะฉีดได้ไหมอ่ะ
เอาลองได้
ไหนไบร์ทลองสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนของขวัญลองสิโอ้ยโอ้ย ไหนบิงลองสินี่ของบิงออกแล้ว
พี่พ่อหยบมันหมดเดี๋ยวมันหมด
ของพี่แตม โอ้ ของพี่ตัง นี่ เราจะมาแบ่งข้างนะครับระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายมี2คนสู้ไหมครับ ไหนฝั่งผู้หญิงนี่ฝั่งผู้หญิงมีเยอะ4คนนี้สู้ไหมครับ
โจ้
อ่ะรวมพลังกันหน่อยรวมพลังรวมพลัง1 2 3เย้ พร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับเริ่มแล้วยิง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  เจ็ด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 อ่ะพอพอพอโอเคสนุกไหมครับเด็กๆสนุกมากๆงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีคลายร้อนวิธีที่4กันไหมครับ
สนุ ก
โอเคพร้อมแล้ววิธีคลายร้อนวิธีที่4 1 2 3โอ้เรามีอ่างน้ำแล้วเหรออย่างนี้เราก็เย็นสบายเลยสิ
หนูก็มีที่นั่งแล้ว
เราลงน้ำกันเลยไหมเร็วเราจะได้เย็นสบายอุ้ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำใครลงมั่งใครลงเอ้า ทุกคนมันเต็มแล้วว่าพี่ตูนลงได้ไหมครับไหนพี่ตูนลองสิพี่ตูนลงได้ไหมอ้าวพี่ตูนลงได้
พี่ตูนลง
พี่ตูนลงมาพี่ตูน ลงมาโอเคเต็มแล้วว่า
แล้วพวกพี่อ่ะอยากให้พวกพี่เล่นด้วย
พี่แตม สองคนนี้ไม่เล่นได้ไหมเลิกเล่นเลยได้ไหมหรือว่าอยากเล่น
อยากให้พวก
จากเลย
อยากเล่นเหรอไบร์ทหรือว่าเราจะเล่นกันแค่นี้
ไม่ให้พวกพี่เล่นด้วยอ่ะ
งั้นพี่แตม
มันไม่สนุก
งั้นพี่สแตมกับพี่สตางก็ร้อนนะสิใช่ไหม ร้อนมากๆเลยอ่ะแล้วเราทำยังไงกันดีอ่ะหรือว่าเราไปดูวิธีคลายร้อนวิธีที่5เลยไหม ไปไหม วิธีคลายร้อนวิธีที่5อยู่ข้างหลังเรานั่นไงไปกันเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโดนโดนโอ้โห โอ้โห โอ้ โห วิธีนี้เย็นสบายเลยเนาะชุ่มฉ่ำหัวใจเลยนี่แล้ววิธีนี้เราก็เล่นได้ทุกคนเลยนะ แบมือเลยในมือต้องมีเป็ดหนึ่งตัวถึงจะได้เดี๋ยว
หนูมีเป็ด
บิงก่อนคนที่หนึ่งคือบิงบิงมีเป็ดไหมครับ พร้อมไหมนี่ พ่อจะฉีดแล้วนะ ว้าว ว้าวยาวมากยาวมาก
พี่ใบไม่ต้องแล้วใบเอาจาก
โอ้ใครเอามั่งใครเอามั่งมาพี่ตัง โอ้ พี่ตังยาวยาว
เดี๋ยวขอส่วนตัวให้มันก่อนนะ
การ์ตูน โอ้พี่สแตมมา
เดี๋ยวแต่ไม่
พี่สแตมไม่มีเป็ด
ต้องเอาขวดเอาขวด
งั้นพี่แตมต้องใช้หัวเอาหัวมาพี่แตม มา ก้มหัวมา โอ้ โอ้พอพอพอเดี๋ยวหมด <laughs> โอ้
อาบ
โห
น้องเป็ดกัน ผมมัน
โอ้เป็ดมีผมสีขาว
อาบน้ำให้น้องเป็ด
สนุกไหมเด็กๆเราเล่นของเซอร์ไพรส์ชิ้นสุดท้ายไหม อยากเล่นไหม มาแล้วครับมาแล้วของเซอร์ไพรส์ชิ้นสุดท้าย bubble bath หรือว่าที่ทำฟองทำให้สระน้ำของเราเป็นฟอง เอาไปเทเลยเอาไปเทเลยนี่ตอนนี้เราเทใส่แล้ว
พอใจแม่ตา
พ่อแต่ไม่ใช่แม่ตังแม่
หลังจากที่เราเทฟองสบู่เสร็จแล้วเราจะขยี้กันขยี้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  ขยี้ขยี้นั่นแหละแบบนั้นแหละอุ้ยเริ่มเป็นฟองแล้วเร็ว
ขยี้
ขยี้ขยี้ขยี้เริ่มมายังฟองมายังโอ้ฟองมาเยอะเลยว่าอ้าว สระน้ำเริ่มเป็นฟองแล้วว่าโอ้ฟองเยอะดูโอ้ดูพี่การ์ตูนนี่หัวมีฟองเลยอ่ะ
อ๋อ นี่ดูน้องเป็ดสิ
ใช่น้องเป็ดน่ารักมากมีฟองด้วย
แล้วก็ล้างตัว
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตปะแป้งนะคะ ปะเลย
อ๋อ ปะแบบน่ารักเลยอ่ะอ๋อปะพี่เบสโอ้โห
ปะหน่อยเอ้ยปะเบาๆสิ
โอ้โหสาดน้ำแบบน่ารักน่ารัก
นี่เลยเขาเล่นกันแบบนี้
เฮ้ยมีคนรออยู่ตรงนู้นนะมีคนรออยู่ มากันแล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้ว
ขอสาดน้ำหน่อยนะคะ
ครับ โอ๊ยไม่น้ำจิตจับน้ำแข็ง น้ำแข็งนี่นะ
มีน้ำฝักบัวด้วย โอ้พี่เบสโดนลุมพี่เบสโดนลุม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน หยุด
ได้แล้ว เอฟซีหยุด
นี่เลย
<laughs> มีที่วัดไข้มาด้วยเหรอ
ต้องวัดไข้ก่อนมาทีละคนเลยทีละคน 36.9ไปได้ไปเล่นได้36ไปได้ค่ะ ตัวเล็ก โอเคผ่าน โอเคไปได้ ไม่ได้
อุ้ยอุ้ยกัก เอ้ยสาดไม่โดน
ทำไงดี
ทำไงดีทำไงดีอ่ะเบสสาดมั่งเบสสาด
ต่างคนต่างกลัวไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะ
โหอันนี้สาดน้ำกันแบบไม่กล้าเข้าใกล้กันเลย
เฮ้ย อยากปะแป้งอ่ะไปปะแป้งกันดีกว่า
ไปปะแป้งปะแป้ง
โดน
ไปปะแป้งปะแป้ง
อย่าเพิ่งเฮ้ยขอปะแป้งหน่อย แต่มันใกล้ไม่ได้อ่ะทำไงดีอ่ะ เอาปะหมูทูแล้วกันนะ
ปะแป้งบลูทูธปะแป้งบลูทูธ
ไปปะแป้งน้องไบร์ทดีกว่า เฮ้ยไม่ปะดีกว่ากลัวโควิด
ไม่กล้าปะเลยเหรอพี่เบสไม่กล้าปะน้องไบร์ทเลยเหรอ
วิธีการปะแป้งแบบโควิด
นี่ปะแป้งแบบไม่ต้องถึงเนื้อถึงตัวนะครับไหนโชว์หน่อยโชว์ปะแป้งแบบโควิดหน่อย อึ๊บอึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไงดีถึงยัง ปึ้งอ๋อเบสปะคืนหน่อยเบสปะคืน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง บริ้งค์ไบรท์ YouTube ก็มารีวิววันสงกรานต์ให้เพื่อนๆเอาไปเล่นกันนะโอเคไหม
กดติดตามและกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งให้เลยนะคะบ๊ายบาย
บาย